สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะข้าพเจ้ากับคุงจังนะคะ จะมารีวิวมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาจะอร่อยมากเลยนะคะ จะบอกได้เลยรสชาติแบบเข้มข้นแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็เขาก็มีหลากหลายพันธุ์ด้วยนะคะ อย่างวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็จะนำมาสักสี่ตัวอย่างนะคะที่นะคะที่ซื้อมานะคะ ทราบไหมคะว่าตัวไหนแพงสุด นี่ค่ะเดี๋ยวจะบอกให้ดูก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ แพ็คแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะห้าร้อยสี่สิบเยนค่ะ ยังไม่รวมภาษีนะคะ อืม อืมร้อยกว่าบาทนะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะร้อยกว่าบาทนะคะ คือตัวนี้ค่ะนี่ ตัวนี้ นี่นะคะ คือตัวนี้ค่ะลูกแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กล่องเนี่ยค่ะ เนี่ย ตัวนี้นะคะ เอาออกมาออกมาสักประมาณสักสี่ลูกนะคะ นะคะอ่าตัวที่สองที่แพงนะคะลองมาเนี่ยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ คือตัวนี้ที่ข้าพเจ้าคงจำชอบ นี่นะคะ Tomato Berry นะคะ เป็น เอ่อ นี่นะคะ ถุงนี้อ่าเนี่ยอันนี้ อันนี้ ถุงนี้ก็คือ นี่ ตัวนี้ประมาณนี้นะคะ ถุงประมาณแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะสามร้อยเก้าสิบแปดเยนนะคะ ยังไม่รวมภาษี นะคะ ภาษีอีกแปดเยน เออไม่ใช่ ภาษีอีกแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเยน ก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาทนะคะ นี่นะคะ คือนี่อันนี้คือเอ่อมะเขือเทศรูปหัวใจนะคะ นะคะ อันนี้เป็นนะคะ อันนี้ประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเห็นจะได้นะคะ ถ้าเงินเงินบาทนะคะ ถ้าสมมตินะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ซื้อมาเป็นกล่องเขาจะเป็นแปลกๆนิดนึงรูปร่างอย่างนี้นะคะนะคะ ตอนนี้ซื้อมามีสักประมาณสี่หนึ่งสองสามสี่นะสามหรือสี่ อ่ะสามหรือสี่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะสี่สี่สี่มีสี่อะค่ะ นะคะเป็นอันนี้จะค่อนข้างใหญ่แต่สีนะคะ แล้วก็ กล่องนี้นะคะที่ซื้อมานะคะ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปดเยนอารมณ์ภาษีสามร้อยยี่สิบเอ็ดเยน นี่นะคะตัวนี้อันนี้เขาจะใหญ่สุด ส่วนอันนี้คือแบบธรรมดานี่อันนี้คือหั่นแล้วเป็นธรรมดาลูกลูกธรรมดาค่ะอ่ะเดี๋ยวคงจังอโนอาจิเทสโตนี่อิจิบังทาไก้เดี๋ยวเราจะมาลองนะคะรีวิวไอตัวที่อ่ะทาไก้อ่าตัวนี้นะคะคงจังเขาจะลองตัวนี้เลยตัวที่แพงสุด
これね。あ、甘い甘い。
เอ๊ะอ๋อเหรอ
うん。
นี่นะคะ
うん。
อาไม่อ่ะอ่ะชุดโตชุดโตยุกุริ
甘かった。大丈夫。
อ่าคงจังบอกว่าตัวนี้นะคะ เอ่อ
甘いです。
อาไม่หวานเลยค่ะหวานอ่ะ
確かに甘い。
อืมอืม อืม อืม อร่อยอร่อยสมราคาจริงๆ อ่ะ ตัวที่สองคือ เอ่อ tomato
トマトベリー。
มะ ค่ะ tomato berry หรือว่ามะเขือเทศรูปหัวใจนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้อันนี้ของอย่างเต็มถุง เต็มถุงที่ซื้อมา สามร้อยเก้าสิบแปดเยนเลนเยนนะคะ ยังไม่รวมภาษีให้เดอร์สด อืมหุ้นตัวนี้ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ tomato รูปหัวใจ
うん、美味しいんだけど、
หืม
やっぱこれが甘い。
อ๋อ อ๋อค่ะ อ่ะ ซังบาง ซังบางเมะเดไก้ซังบางเมะอันนี้เดไก้
はい、これ、できます。
อ่า อันนี้เดไก้เดไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ฟุสึ
これ、
これเออเดไก้
まあ、
อ่า เทสโตอันนี้คือ เป็นไงบ้าง
酸っぱい。
อ๋อ เปรี้ยวนะคะ อ่า แล้วอันนี้ฟุสึอ่ะ พอละ มาอันนี้ก็ได้อันนี้คือฟุสึอันนี้จะเป็นกับลูกประมาณเท่ากับมะเขือเทศของไทยเราธรรมดานะคะ ลูกประมาณเนี่ยนะคะ นะคะ เป็นไงบ้างหืมอร่อยใช่ไหม
美味しいけど甘くはない。
อ๋อ
うん、でも、まあまあまあ甘いかな。
それからเหรอ
うん。
それからどうどうですか全部นะ
これが一番美味しいね。
比べてอ๋อนะคะ ก็เลยจากที่เรารีวิวมานะคะสี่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 แบบนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ ที่ถามจากที่ซูเปอร์เอ่อห้างนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้แพงสุดและอร่อยที่สุด สมราคาจริง ๆ ค่ะこれ種類の名前のお名前何ですか
甘トマト。
อามาโตมาโตะนะคะ
うん。
ก็อามาโตมาโตะนะคะ ชื่อชื่อนะคะ ชื่อตรงตัวของเขาเลยค่ะว่ามะเขือเทศหวานค่ะ ตัวนี้ค่ะ อร่อยสมราคาจริง ๆ ตัวที่สองก็นี่ค่ะ ก็มะเขือเทศรูปหัวใจมะเขือเทศเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ แล้วส่วนตัวที่สามซังบังเมะมาดู
さんばんめはこれだね。
これเนี่ยค่ะ
うん。
มะเขือเทศที่เป็นซื้อมาแบบธรรมดาลูกใหญ่ๆนะคะนะคะส่วนตัวที่สี่ก็คือตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยจริง ๆ ค่ะมะเขือเทศ ทานแล้วมีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆบำรุงเลือดด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ข้าพเจ้ากับคุงจังก็มารีวิวมะเขือเทศแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ